วันนี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขา 2 ค่ะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 50 เมตรนะคะ ค่ะวันนี้แพตตี้มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถ เก๋งนะคะ เป็นตัว Honda Civic FC นะคะ 1.8 นะคะ EL นะคะ ปี 2017 นะคะ ตัวนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 675,000 บาทเองนะคะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพอตตี้พาไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่ารถคันนี้ สวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูในส่วนแรกกันนะคะ ก็เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ เนี่ย ให้ดูในส่วนของตาไฟเลยนะคะนะ สวยๆนะคะ เดิมๆค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ ไฟ multi-reflector นะคะ ในส่วนของกระจังนะคะ กระจังหน้าก็จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วตัวนี้เขาก็ได้ตัวไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยด้วยค่ะ ค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของ ล้อนะคะ ล้อและยางนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 นะคะ สวยๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวไฟนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตรงแก้ม มาด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะออกแบบมาเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ ของตัว Honda Civic นะคะ ค่ะมาดูในส่วนของกระจกนะคะ ในตัวของกระจกก็จะเป็นตัวสีเดียวกันนะคะ กับตัวรถเลยนะคะค่ะ แล้วก็ จะมีไฟอยู่ตรงกระจกนะคะ มุมข้างนะคะ อันนี้ ออกแบบมาสวยเลยนะคะค่ะแล้วก็มือจับนะคะ ประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะค่ะ แล้วก็รถคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สวยๆค่ะ บอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ว่ารถนะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ เราคัดสรรคุณภาพเกรด A เอามาไว้รอลูกค้านะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็น ตัว ไฟนะคะ ไฟท้ายออกแบบมาทรงตัว V นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เนาะแนะนำเลยค่ะรถคันนี้สวยนะคะ ใครกำลังมองหานะคะ ใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะ เราไปดูในส่วนของภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ รถคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ประตูนะคะ ก็จะมี ฟังก์ชันนะคะ ด้านข้างให้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ รถคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะค่ะก็จะได้เป็นตัว รีโมทนะคะ เป็น smart keyless นะคะ ค่ะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมนะคะ เพิ่มเสียงปรับเสียงนะคะ เชื่อมต่อ บลูทูธนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยเลยนะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ จะได้เป็นจอ Android นะคะค่ะ แล้วก็จะได้ Airbag นะคะ มา กับตัวรถนะคะ หน้าหลัง แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Auto นะคะ ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดิมๆจากโรงงานเบาะยังใหม่ยังเอี่ยมเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะมาค่ะมาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะให้ดูกันเลยค่ะ ว่า รถเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมๆค่ะ สวยเลยค่ะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะ ให้ดูเลยนะคะ คานเดิมๆนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะน็อตยังไม่มีการขยับเลยค่ะเนาะ อันนี้เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ คัดสรรอย่างดีนะคะ ค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ สำหรับรถ คันนี้นะคะ ที่ วัดแนะนำแล้วก็เอามาให้ชมกันนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้ที่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถยนต์มือสองนะคะมีอยู่2สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่1นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ อยู่บนถนนเสรีไทยค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ แล้วก็สาขาที่2นะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทย 95 มาประมาณ 50 เมตรนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ ก่อนจากกันไปนะคะแพตตี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพตตี้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะค่ะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงกับแพตตี้ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0971126820 ค่ะย้ำอีกทีนะคะ 0971126820 ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ